เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเอง LEELAB วันนี้เราจะมากล่าวกันถึงเรื่องราวของการกางเขตแดนของฟูจิงุโระ เมกุมิ ว่ามันมีความสามารถแบบไหนทำอะไรได้บ้างถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
皆鍛えてるのはクソバタラうまい返せさまよ。暮らしたからも消えたずに見つけ出すんだ。ここ宿るなら信じてたいとに探すレジェンドへの道。
ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเขตแดนของฟูจิงุโระเราต้องมาทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้กันก่อนครับ ฟูจิงุโระ เมกุมิ เขาเป็นนักเรียนชั้นปีหนึ่งของโรงเรียนสายเวทแห่งโตเกียว เป็นผู้ใช้สายเวทระดับสอง และเป็นคนจากตระกูลเซงอิง ฟูจิงุโระปรารถนาที่จะช่วยเหลือคนดี เขาเชื่อว่าโลกนี้มันไร้ซึ่งความยุติธรรม เพราะงั้นเขาเลยเลือกที่จะเป็นผู้ใช้สายเวทเพื่อให้คนดีมีโอกาสในการมีชีวิตมากยิ่งขึ้น แม้คนคนนั้นจะเป็นคำสาปสุดอันตราย แต่ถ้าเป็นคนดี เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ ฟูชิงุโระเป็นหนึ่งในผู้ใช้ชิคิงามิ ปกติแล้วผู้ใช้ชิคิงามิโดยทั่วไป มักจะใช้กระดาษยันเป็นตัวสื่อกลางในการอัญเชิญชิคิงามิออกมา แต่สำหรับฟูชิงุโระนั้น เขากลับใช้เงาเป็นตัวสื่อกลางในการเรียกชิคิงามิ ซึ่งมันสะดวกและรวดเร็วกว่า นั่นทำให้สุคุนะ ราชาแห่งคำสาปสนใจในตัวเขามากนัก แม้ตัวฟูจิงุโระจะเป็นผู้ใช้สัตว์มายาอัญเชิญ แต่เขาเองก็เข้าต่อสู้พร้อมกับชิคิงามิของเขาด้วย แม้ดูเหมือนว่าจะเป็นความมั่นใจ แต่นี่มันคือความบ้าบินมากกว่า เพราะถ้าฟูจิงุโระเกิดหมดสติขึ้นมา ชิคิงามิของเขาก็จะหายไปด้วยเช่นกัน การอัญเชิญชิคิงามิออกมาจากเงาของฟูจิงุโระเป็นหนึ่งในเทคนิคที่มีมาตั้งแต่กำเนิดของตระกูลเซนอิน ซึ่งจะใช้เงาในการสร้างชิคิงามิออกมา และฟูจิงุโระก็สามารถเรียกชิคิงามิออกมาได้พร้อมๆกันถึงสิบตัว เทคนิคนี้ถูกเรียกว่าเทคนิคเทนชาโด เทคนิคนี้ยังใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่างเช่น เอาสิ่งของเก็บไว้ในเงา แม้แต่ตัวของเขาเองก็ยังซ่อนในเงาได้อีกด้วย แต่ก็ไม่สามารถอัญเชิญคนตายขึ้นมาเป็นเงาได้หรอกนะ ด้วยเทคนิคที่เขามีมากมายเหล่านี้ทำให้เขาสามารถต่อสู้กับคำสาประดับพิเศษได้แบบตัวต่อตัวเลย โดยชิคิงามิของฟูจิงุโระนั้นก็มีดังนี้ครับ ตัวที่หนึ่งสุนัขศักดิ์สิทธิ์ ชิคิงามิสุนัขตัวสีขาวและตัวสีดำสองตัวทำหน้าที่ไล่ล่ากลืนกินคำสาป แต่ต่อมาสุนัขตัวสีขาวนั้นได้ถูกทำลายโดยคำสาประดับพิเศษ ที่เกิดขึ้นจากนิ้วของสุคุนะทำให้พลังของสุนัขสีขาวถูกส่งต่อไปยังสุนัขตัวสีดำ ตัวที่สองสุนัขศักดิ์สิทธิ์ร่างสมบูรณ์ เป็นสุนัขศักดิ์สิทธิ์สีดำที่สืบทอดพลังมาจากสุนัขศักดิ์สิทธิ์สีขาว มันมีพลังมากพอที่จะต่อสู้กับคำสาประดับพิเศษได้ ตัวที่สามนูเอะชิคิงามิคล้ายนกฮูกยักษ์ที่บินได้ มันแข็งแกร่งพอที่จะแบกมนุษย์ได้ และการโจมตีส่วนใหญ่ของนูเอะจะเป็นการโจมตีจากท้องฟ้า ตัวที่สี่ โอโรจิ งูยักษ์ชิคิงามิที่สามารถใช้การโจมตีแบบทีเผลอ มันจะโผล่ออกมาจากพื้นและมัดคู่ต่อสู้ ปัจจุบันชิคิงามิตัวนี้ถูกทำลายโดยสุคุนะแล้ว ตัวที่ห้า กามะ ชิคิงามิคางคกขนาดใหญ่ มันใช้ลิ้นของมันตรึงฝ่ายตรงข้าม และจับมัดเอาไว้ ฟูชิงุโระยังใช้กามะในการช่วยเหลือโนบาระอีกด้วย ตัวที่หก เซเทชิราสึ การใช้ชิคิงามิแบบประสานทำให้คางคกได้รับปีกและความสามารถในการโบยบิน ตัวที่เจ็ด บันโช ชิคิงามิช้างที่สามารถปล่อยน้ำจำนวนมากออกมาได้ แต่มันก็ใช้พลังสายเวทเยอะ ตัวที่แปด ดัตโตะ กระต่ายชิคิงามิ ใช้เบี่ยงเบนความสนใจของศัตรูเพื่อหลบหนี ตัวที่เก้า ยาสึกะโนะซุรุกิ อิไคชินโชมาโคระ ชิคิงามิที่ทรงพลังที่สุดของฟูจิงุโระที่เขาสามารถอัญเชิญออกมาได้ และสิ่งที่ท่านผู้ชมรอคอย การกางเขตแดนของฟูจิงุโระเมกุมิที่มีชื่อว่าคังโกอังเอเท
領域展開。観光安永て。
หรือคิเมราชาโดการ์เดน ในชื่อไทยตาม เอฟ ไอ จี อี แปลว่า สวนแห่งเงามืด ข้างในเขตแดนนี้จะเต็มไปด้วยเงาที่ไหลท่วมเหมือนน้ำจำนวนมาก ฟูชิงุโระสามารถอัญเชิญชิคิงามิออกมาได้หลายตัว และสามารถสร้างเงาเป็นร่างแยกของตัวเอง หรือเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเงาได้อีกด้วย เมื่อนำเขตแดนนี้มาพลิกแพลง ฟูชิงุโระสามารถซ่อนตัวเองในเงาของศัตรู และโจมตีจากจุดบอดได้ ทำให้ในเขตแดนนี้ไม่ว่าจะหลบยังไง ก็ยังโดนฟูจิงุโระไล่ล่าแบบสบายๆ ปัจจุบันเขตแดนดังกล่าวยังไม่สมบูรณ์มากสักเท่าไหร่นักนั่นเอง เอาละครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อมูลย่อยๆเกี่ยวกับฟูจิงุโระเมกุมิและเขตแดนของเขา เป็นไงบ้างครับ ชื่นชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บายบายครับผม
When it all feels like everything's impossible and you don't fit right in a crowd, go out and break the mold. If you don't try, you'll never fly. But you gotta be brave, yeah.